ทำไรพี่
สั่งอาหาร
สั่งผ่านแอปอะไรอ่ะ
แพนด้า
แพนด้า สวัสดีครับ วันนี้ผมมีชื่อช่อง YouTube ใหม่แล้ว ชื่อ Owen Channel นะครับผม ฝากเพื่อนกดไลค์ กดติดตาม และ Subscribe ให้เราด้วยนะครับ นี้เราจะมาขับแก๊ปกันวันที่สองนะครับ เราจะลุ้นว่าเราจะได้รายได้เท่าไหร่ ไปดูกันครับผม หนึ่ง สอง สาม งานแรกของเรานะครับ อยู่ที่ร้านไหมเบเกอรี่ วันนี้ได้กี่งานแล้วครับ
วันนี้ได้ประมาณเก้างานครับ
อ๋อ สุดยอด ออกกี่โมงครับผม
ออกมาแต่สิบโมงครึ่ง
เดี๋ยวนี้งาน Grab Food ดีไหมครับ
เงียบๆเลยครับ เพราะว่ามันติดโควิด
ดีโควิด
<laughs> ร้านปิดเยอะด้วยครับ
ออเดอร์แรกนะครับผม ไหมเบเกอรี่ครับผม และคือปัญหามันก็คือฝนมันจะตกครับ พี่โทรศูนย์เนี่ยเหรอ
โอ้ตั้งแต่เช้ายังแบบบัตรจ่ายงานมาเลย
แจกวาร์ปหน่อยพี่ไก่
โฮคินมาลัยผาครับ
ลารายการ ออเดอร์ที่สองครับผม ส่งใกล้มากครับ ผมสามารถเดินไปส่งได้เลย สันติธรรมครับ งานที่สามครับ Grab Express ส่งทุเรียนครับผม ร้านอะไรครับพี่
ร้านทุเรียนในห้างครับผม
เดี๋ยวขอเดี๋ยวผมติด contact ไว้ด้านนี้นะครับ ส่งทุเรียนเรียบร้อยครับ เรา วันนี้ผมมาส่งข้ามประเทศครับผม จากในตัวสันติธรรมนะครับ จากที่สันติธรรม มา เกือบถึงสันกำแพง และลูกค้าให้ทิปมาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เย้ ลุยงานต่อไปครับ หลังจากที่เราไปส่งออเดอร์นะครับ เราก็มารับข้าวฟรีกัน ตอนนี้เรา warp มาที่คูเมืองนะครับ พี่ไก่ ข้าวฟรีพี่
รายจ่ายเยอะ
รายจ่ายเยอะ
ต้องต้อง save รายจ่าย
แก๊ปรายจ่ายเยอะครับ นะครับเนี่ยคือ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลนะครับ ขอบคุณครับ อยู่รอดหนึ่งวันครับ พี่กี่งานแล้วเนี่ย
หกงาน
หกงานออกกี่โมงครับ
เก้าโมงเกิง
ออกเก้าโมงเกิน
แล้วก็พักเบรกช่วงบ่ายสอง ออกมาอีกทีสี่โมง จนป่านนี้ไม่เด้งเลย
ได้กี่งานครับพี่ได้กี่งาน
ฮะ วันนี้เหรอวันนี้น้อยครับวันนี้ได้สิบสี่สิบสี่งานเอง
ออกกี่ ออกกี่โมงครับพี่
สิบโมงครับผม
สิบโมง
<laughs>
ขอดูขอดูยอดหน่อยพี่
อ๋อยอดเอ้ย
อ่า
เฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย
อ๋อวันนี้ครับ
พี่เอาโทรศัพท์ไว้ไหนวะ โอ้ดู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 
ขอดูยอดเหรอเนี่ยขอดูยอด <laughs> อ๋อรายการ
สิบสี่งานเองครับวันนี้น้อยวันนี้น้อย
แชมป์นะครับสิบสี่ <laughs> แล้วพี่ชื่ออะไรนะครับผม
ชื่อหนึ่งครับชื่อหนึ่งครับ
หนึ่งครับ ได้กี่งานครับพี่วันนี้
ห้างานอยู่ครับ เอาเที่ยงครับผม
แจกบ้าไหมพี่แจกบ้าหน่อยแก๊ปหล่อบอกต่อ
A R M M ครับ underscore D E C S ครับ
ทำไรพี่
สั่งอาหาร
สั่งผ่านแอปอะไรอ่ะ
แพนด้า
แพนด้า
เฮ้ย โอ้แล้วเนอะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้กินแล้วนะ
จัดเลยพี่ เราจะมาสั่ง foodpanda ครับ Grab Food สั่ง foodpanda นะครับ สุดยอด อยากรู้ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นเรามาดูนะ เอาส่งแล้วเอาส่งแล้ว
ว่าอะไรอย่างเงี้ย
ได้กี่งานแล้วครับวันนี้
ตัวท้ายยังเอา
ตอบหน่อยเราได้กี่งานแล้ว
ครับผมสองร้อยยี่สิบนะครับ ใช่ไหม
ร้อยสาว
ร้อยสาม
ร้อยซาว
ร้อยร้อยยี่สิบครับผม
ตะกี้ตอบว่าสองร้อยยี่สิบนี่งง
ขอบคุณครับ นี่ครับผู้มากับงานจ่ายงานให้เรา
ไม่ต้องไม่ต้องเลย ผมก็รองานเหมือนกันครับ
ขณะนี้ เวลาหนึ่งทุ่มสี่สิบเอ็ดนะครับออเดอร์เชสเตอร์นานมากครับหนึ่งชั่วโมง ส่งเจ็ดยอดครับผม ออเดอร์ เค เอฟ ซี ออเดอร์สุดท้ายครับผมเดี๋ยวกลับบ้านนะครับขณะนี้เวลาสองทุ่มสามสิบเอ็ดนาทีนะครับ เป็นไงบ้างครับผมมาเรามาสรุปกันว่าวันนี้เราได้รายได้ทั้งหมดเท่าไหร่กัน โดยงานที่เราทำได้ในวันนี้นะครับคือเราได้ทั้งหมด เจ็ดงาน รายได้ที่เราได้ทั้งหมดในวันนี้ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามบาท เหมือนดีใจครับเหมือนได้เงินเยอะมากโคตรดีใจ อย่าลืมนะครับว่าเราต้องเสียภาษีให้แก๊ปทั้งหมด สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามบาท สามเปอร์เซ็นต์ นี่คือ ยี่สิบเอ็ด บาทครับดังนั้นวันนี้เราจะได้รายได้เพียงหนึ่งร้อย เจ็ดสิบสองบาทนะครับผม และยังดีนะครับวันนี้เรามีงานพิเศษครับตอนที่ผมรับงาน Grab Express นะครับค่าส่งทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทนะครับแต่พอเราไปส่งถึงปุ๊บ ลูกค้ากลับ ให้ทิปเราว่าเราเลยได้เงินทั้งหมดหนึ่งร้อย ห้าสิบบาท สรุปนะครับสุดท้ายนี้รายได้เราได้ทั้งหมดจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองบาทบวกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจะได้ทั้งหมด สามร้อยยี่สิบสองบาทครับผมเย้ นะครับแล้วก็สามร้อยยี่สิบสองบาทหักค่าน้ำมันรถห้าสิบห้าบาทเหลือสองร้อยหกสิบเจ็ดบาทครับ จบไปแล้วครับผมในวันนี้ขับ Grab Food วันนี้ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างนะครับผมก็คอมเมนต์ใต้โพสต์กันนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยแล้วก็กด แชร์กดติดตามตรงนี้ด้วยนะ นะครับแล้วผมจะทำคลิป เพิ่มให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมยังไงก็จะ แก้ไขให้มันดีขึ้นนะครับผมงั้นวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ